ข้าคือ The Fool ผู้เริ่มต้นการเดินทางแห่งจิตวิญญาณ เสียงเรียกจากจักรวาลชักชวนข้าให้ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ ข้าคือตัวแทนแห่งความไร้เดียงสา ความศรัทธา และการเปิดหัวใจต่อทุกประสบการณ์ แม้เส้นทางเดินจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ข้าก็ถูกสอนมาว่า ทุกอย่างเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ วางความหวาดกลัวนั้นลง และจงเชื่อมั่นว่าจักรวาลจะโอบอุ้ม และไม่ทอดทิ้งเธอไปไหน ทุกก้าวแรกของเธอ คือการเปิดจักรวาลใหม่เสมอนะ ข้าคือ The Magician ผู้เชื่อมสวรรค์และโลก พลังแห่งการสรรสร้างไหลผ่านมือของข้า ต่อหน้าเจ้ามีครบทั้งดาบ เหรียญ ถ้วย และไม้เท้า เพื่อย้ำกับเจ้าว่า เมื่อเจ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือ ลงมือคิด สร้างสรรค์ เปลี่ยนมันขึ้นมาให้กลายเป็นความจริง ด้วยเจตจำนงของเจ้า ด้วยความชัดเจน และตั้งใจ ขอเพียงเจ้าเชื่อมั่นและศรัทธา เจ้าสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ด้วยมือของเจ้าเสมอ The High Priestess คือข้าเอง ข้าคือคนที่คอยเฝ้าม่านแห่งความลับระหว่างเสาแห่งขั้วตรงข้าม ดำและขาว หยินและหยาง สว่างและมืด ในมือข้าคือคัมภีร์แห่งปัญญา ความจริงที่ข้าซ่อนไว้ รอคอยให้ใครค้นพบ ใต้เท้าข้าคือจันทร์เสี้ยวเรืองรอง พลังแห่งจิตใต้สำนึก ข้าชี้นำไม่ใช่เพื่อครอบครอง แต่เพื่อปลุก เงี่ยหูฟังสิ เสียงจักรวาล เบากว่าลมหายใจของเจ้าอีกนะ ในความเงียบสงัดนี้ เจ้าจะได้ยินซึ่งทุกคำตอบ ข้าคือ The Empress มารดาแห่งจักรวาล ผู้สถิตอยู่ในลมหายใจของเจ้า ข้าคือแหล่งกำเนิดของพลังชีวิต คือพื้นดิน คือดวงดาวที่คอยหล่อเลี้ยงให้จิตวิญญาณได้เบิกบาน ในความเงียบสงัดนั้น เจ้าจะสัมผัสได้ถึงข้า พลังความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความสมบูรณ์ไม่มีวันหมดสิ้น ทุกครั้งที่เจ้าหลงทาง ขอเพียงวางมือลงบนหัวใจของเจ้า แล้วเจ้าจะพบกับความรัก ที่ส่งผ่านมาจากหัวใจของข้า ข้าคือ The Emperor ผู้พิทักษ์แห่งระเบียบและเสถียรภาพในโลกแห่งความวุ่นวาย บัลลังก์หินไม่ใช่เพื่ออำนาจ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงที่เกิดจากวินัยและความตั้งมั่นที่อยู่ภายในใจ สี่เสาหลักคือร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ และปัญญารวมกันเป็นเกราะคุ้มครองเจ้าข้าไม่ได้ปกครองด้วยกำลัง หากเกิดจากความรับผิดชอบ ความรักในทุกสิ่งที่อยู่ใต้หล้า จงสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับตัวเจ้าเอง เพราะเมื่อเจ้ามั่นคงและซื่อตรงต่อหัวใจของเจ้าเองแล้ว เจ้าจะรู้ว่าการครองตนให้ได้นั้น คือชัยชนะอันสูงสุดของจิตวิญญาณข้าคือ The Hierophant ข้าถ่ายทอดภูมิปัญญาโบราณและความจริงที่อยู่เหนือคำพูด ข้าเชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ผ่านพิธีกรรมและความศรัทธา สิ่งที่เจ้าตามหาอาจไม่ใช่เพียงความรู้ แต่คือความเข้าใจเพื่อเปิดดวงตาของเจ้าให้ตื่นขึ้น กุญแจนี้ไม่ใช่ทองและเงินแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความรู้ ความศรัทธา เมื่อเจ้าถือสองดอกไว้พร้อมกัน ไขประตูความลึกซึ้งล้อมรวมจากภายนอกสู่ภายใน ขอเพียงฟังเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณของเจ้า แล้วเจ้าจะพบหนทางที่สอดคล้องไปกับจักรวาล ข้าคือ The Lover ผู้หลอมรวมสองวิญญาณให้กลายเป็นหนึ่งเดียว สายตาที่เจ้าและเขาสบกันนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือแรงดึงดูดของจักรวาล ความรักแท้มิได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการที่เรายอมรับข้อดีข้อเสียของกันและกันได้ เมื่อหัวใจสองดวง เลือกกันแล้วด้วยความจริงใจ โลกทั้งใบ ก็จะเปลี่ยนเป็นบ้านที่อบอุ่นโดยพลัน รู้ไว้เถิด รักที่แท้จริงนั้น คือของขวัญจากสวรรค์ ทำให้หัวใจสองดวง กลับมาผูกกันอีกครั้ง ข้าคือ The Chariot ราชรถที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้าแห่งความหวังและชัยชนะ ม้าขาวและม้าดำ ดุจแสงและเงาที่เต้นรำ หากหัวใจมั่นคง เจ้าจะนำพวกมันไปข้างหน้าได้ ทุกก้าวของรถศึกคือหัวใจแห่งความพยายาม ทุกล้อที่หมุนไปคือเสียงเพลงแห่งความมุ่งมั่น ใต้ดวงดาวบนท้องฟ้า เจ้าคือผู้ถือบังเหียนของตัวเจ้าเอง ชะตาไม่ใช่กรงขัง แต่คือหนทางที่เจ้าสร้างเอง จงเดินไปข้างหน้าอย่างอ่อนโยน หนักแน่น เพราะชัยชนะที่แท้จริงนั้นคือการเดินทางสู่หัวใจของการตื่นรู้ ข้าคือ Strength หญิงสาวชุดขาว ผู้แทนความบริสุทธิ์ และหัวใจที่อ่อนโยน ในอ้อมแขนข้ามีสิงโตผู้ดุร้าย โอบกอดด้วยเมตตาไม่ใช่กำลังใด เหนือศีรษะข้า คือสัญลักษณ์อนันต์เตือนว่าพลังแห่งวิญญาณ นั้นไร้ที่สิ้นสุด สายคาดเอวและมงกุฎดอกไม้ คือความงามจากหัวใจแทนรักอ่อนหวานที่ผลิบานจากภายใน ข้าคือพลังแห่งการตื่นรู้ สอนให้เจ้ารู้ว่ากล้าหาญโดยไม่ต้องต่อสู้ อ่อนโยนแต่มั่นคง เมื่อเจ้าชนะใจตนเองได้แล้ว เจ้าจะพบว่าความรักคือเสรีภาพแห่งนิรันดร์ ข้าคือ The Hermit ผู้เดินเดียวดายบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ แสงตะเกียงในมือข้าไม่ได้มีไว้เพื่อส่องโลกภายนอก แต่มีไว้เพื่อเปิดเผยความจริงในใจเจ้า ไม้เท้าที่ข้าถือคือประสบการณ์ คือบทเรียนที่ค้ำจุนวิญญาณทุกย่างก้าว ภูเขาสูงรอบกายล้วนเป็นบททดสอบที่เจ้าต้องก้าวผ่านด้วยความกล้า ในห้วงแห่งความเงียบนี้ เจ้าจะได้ยินเสียงกระซิบจากวิญญาณตนเอง ชี้นำทางเจ้าสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้ง เมื่อใดที่เจ้ากล้าที่จะหยุดและหันกลับมามองภายใน เมื่อนั้น เจ้าจะพบคำตอบที่เจ้าตามหามาเนิ่นนาน ข้าคือวงล้อแห่งโชคชะตา ผู้เคลื่อนไหว โดยไม่ต้องออกแรง ผู้หมุน โดยไร้จุดเริ่มต้น และสิ้นสุด ในข้านั้นมีทั้งขึ้นและลง มีภพ มีพลัดพราก ทุกสิ่งที่เจ้าเรียกว่าบังเอิญ ล้วนเป็นการนัดหมายของเวลา ข้าไม่เลือกข้างระหว่างสุขหรือทุกข์เพราะนั่น ล้วนเป็นสิ่งที่พาเจ้าเติบโต เมื่อเจ้าเข้าใจความเคลื่อนไหวของข้า เจ้าจะมองเห็นความงดงามในทุกการเปลี่ยนแปลง และในวินาทีนั้นเอง เจ้าจะรู้ว่า เจ้ากับข้าไม่เคยแยกจากกันเลยข้าคือ Justice ผู้ถือดาบแห่งความจริง และตาชั่งแห่งสมดุล ข้ามาในยามที่เจ้าต้องเรียนรู้ว่าทุกการกระทำทุกคำพูดมีผลที่ตามมาเสมอ ข้าไม่ตัดสิน แต่จะทำให้เจ้าเห็นความจริง หากเจ้าถามถึงความรัก ข้าจะไม่ตอบว่าเขาคือใคร แต่จะถามกลับเจ้าว่า เจ้ารักตัวเองมากพอแล้วหรือไม่ ความยุติธรรมไม่ได้อยู่ที่ใครผิดใครถูก แต่คือความกล้าที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเจ้าเอง จำไว้ ความจริงไม่เคยทำร้ายใคร มันเพียงแต่จะปลดปล่อยเจ้า ให้กลายเป็นอิสระ จากพันธนาการของตัวเจ้าเอง ข้าคือ The Hangman ข้าเดินทางไกลเพื่อค้นหาคำตอบของชีวิต แต่บางครั้งชีวิตก็เหมือนเล่นตลกกับข้า ยิ่งเดินยิ่งเหมือนทางข้างหน้าถูกปิด ข้าติดค้างอยู่ระหว่างอดีตและอนาคต ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ข้างหน้าข้า มีเสียงกระซิบเบาๆให้ข้าปีนขึ้นไป ข้าค้นพบว่าการกลับหัวดูโลกในมุมที่ต่างออกไปอาจทำให้พบความจริงบางอย่าง ปล่อยวางความยึดติดความกลัวที่ฉุดรั้งข้าเอาไว้ เมื่อเจ้าละมือจากการควบคุมทุกอย่าง เจ้าจะรู้ว่าการหยุดคือการได้ยินหัวใจตัวเองชัดที่สุด จำไว้ นี่ไม่ใช่การหยุดเพราะความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเตรียมพร้อมให้เราเกิดใหม่อีกครั้งในระดับที่สูงกว่าเดิม ข้าคือไพ่แห่งความตาย ผู้มาเตือนเจ้าอย่างอ่อนโยนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา มองธงนี้ให้ดี กุหลาบขาว ไม่ใช่จุดจบ หากคือการกำเนิดใหม่ การจากลา ไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่คือบทใหม่ที่งดงามกว่า ชีวิตที่เคยเจ็บปวดได้ถูกปลดเปลื้องออกไปแล้ว ร่างกายดับสูญ แต่คุณความดีของเธอนั้นยังคงเบ่งบาน และยังส่งต่อแรงบันดาลใจ ให้อีกร้อยล้านหัวใจได้เติบโต เจ้าไม่ได้เดินเพียงลำพัง เพราะเธอยังคงอยู่ในทุกความทรงจำ ทุกลมหายใจ และทุกความดี ที่เจ้าได้กระทำต่อจากนี้ วันหนึ่ง เมื่อเวลาของเจ้ามาถึง แล้วเราจะได้กลับบ้าน เพื่อพบกันอีกครั้ง ในโลกอันโหดร้าย ชีวิตไม่เคยเป็นอย่างใจเจ้า เหมือนทุกอย่างกำลังพังทลาย หัวใจถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก แต่จงฟังข้า เทพแห่งการเยียวยาผู้นี้จะสอนเจ้า ข้าเทน้ำจากถ้วยหนึ่งไปอีกถ้วยหนึ่งเพื่อบอกให้เจ้ารู้ว่า สิ่งที่มากจนเกินไปนั้นต้องลดให้มันพอดี และสิ่งที่มันน้อยจนเกินไปก็ต้องเติมกลับเข้ามาใหม่ ความสมดุลคือการที่เรารู้ว่าเมื่อไรควรให้และเมื่อไรที่เราควรรักษาใจของตัวเองไว้ ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรอกนะ ขอแค่เจ้าเรียนรู้ว่าอะไรควรปล่อยให้ไหลไป และอะไรควรเติมกลับเข้ามาในใจ เมื่อเจ้าหาจุดสมดุลนั้นเจอ ระหว่างสิ่งที่โลกทั้งใบเรียกร้อง กับสิ่งที่หัวใจของเจ้ายังไหว เจ้าจะรู้ว่า สมดุลแค่เพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอให้เจ้า หันกลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง ข้าคือ The Devil ข้าไม่ใช่ปีศาจที่มากักขังเจ้า แต่คือครูที่มาสอนบทเรียนความรัก เจ้าบอกตัวเองว่าพอแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังทนเจ็บอยู่ เจ้ากลัวความว่างเปล่า พลัดพรากมากกว่าบาดแผลที่อยู่ตรงหน้า การผูกติดกับสิ่งที่ทำร้าย เป็นการเสพความหลงไหลในรักอีกรูปแบบหนึ่ง มันคือพันธนาการที่เจ้าสร้างขึ้นจากความกลัว เจ้ารู้ไหมความรักที่ดีไม่เคยต้องแลกด้วยน้ำตาหรอกนะ ลองถามหัวใจของเจ้าเองเถิดว่าทำไมต้องทนเพื่อรักษาคนที่ไม่รักษาเจ้า ข้าไม่ได้มาเพื่อขังเจ้า แต่มาเพื่อให้เจ้าเห็นว่าผู้คุมตัวจริงนั้นมันก็คือตัวเจ้าเอง เมื่อเจ้ารักตัวเองมากพอ โซ่ที่เคยรัดก็จะขาดลงโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาปลด จำไว้เถิดรักครั้งนี้ไม่ได้จบเพื่อทำร้ายเจ้า แต่จบเพื่อให้เจ้าได้เริ่มต้นใหม่ เมื่อพายุสลายไป เจ้าจะยืนหยัดได้ใหม่ นั่นเพราะเจ้าเลือกแล้ว เลือกหัวใจของตัวเจ้าเองอีกครั้งข้าคือ The Tower ข้าเคยอยู่บนหอคอยที่ข้าสร้างด้วยมือของข้าเอง อิฐแต่ละก้อน หน้าต่างแต่ละบาน คือความรัก ความฝัน ที่ข้าพยายามกอดเอาไว้ วันหนึ่ง ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจ หอคอยแห่งความมั่นคงพังลงในพริบตา แล้วข้าก็ร่วงหล่นจากความสูงที่ข้าเคยภูมิใจ ข้าเห็นแล้วว่า ความรักที่ข้ายึดติดไว้แน่นนั้น มันไม่ใช่ความรัก ชีวิตที่ต้องควบคุมทุกอย่างก็ไม่ใช่ชีวิตอีกเช่นกัน การพังครั้งนี้ทำให้ข้าได้รู้จักอิสรภาพ อิสรภาพที่จะรัก โดยไม่ต้องครอบครอง อิสรภาพที่จะรัก โดยไม่ต้องกลัวความสูญเสีย ตอนนี้ข้าไม่ได้ยืนอยู่บนหอคอยอีกแล้ว แต่ยืนอยู่บนพื้นท่ามกลางพายุ ใต้ท้องฟ้าที่มีแสงดาวและสายฟ้าฟาดข้ารู้แล้วว่า ทุกครั้งที่ฟ้าผ่านั่นคือจักรวาลกำลังเตือนให้ข้ากลับบ้าน กลับมาหาหัวใจที่ซื่อสัตย์ที่สุดของตัวข้าเอง The Star แสงแห่งการเยียวยา ข้านั่งอยู่ข้างธารน้ำ โลกช่างเงียบ จนข้าได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง หลังพายุใหญ่ผ่านไป ข้าไม่เหลืออะไรให้ต้องปกป้องอีกแล้ว มีเพียงความจริงที่เปลือยเปล่า กับแสงดาวที่อยู่ตรงหน้า ข้าตักน้ำขึ้นมารดแผ่นดิน ราวกับว่าจะสามารถคืนชีวิตให้กับสิ่งที่ข้าเสียไปได้ แสงดาวเหนือหัวคือเพื่อนเก่า พวกมันไม่เคยหายไปไหน มีเพียงข้าที่ไม่เคยมองเห็นมันเอง ตอนนี้ข้ารู้แล้ว ความหวังไม่เคยอยู่บนฟ้า แต่มันอยู่กับน้ำตาที่ไหลออก เมื่อข้าปล่อยวางทุกสิ่ง ความกลัวที่มีก็เหมือนจะสูญสลายไปด้วย การสิ้นสุดนี้คือบทเรียนแห่งการเริ่มต้นใหม่สินะ ข้าจะบอกเจ้า ขอเพียงเจ้ากลับมาอยู่กับลมหายใจปัจจุบันให้ได้ แค่นั้น ประตูบ้านใหม่ ก็เหมือนได้เปิดขึ้นแล้ว The Moon จันทราแห่งเงาและการให้อภัย ในคืนอันเงียบสงบ พระจันทร์ไม่เคยถามว่าข้ายังเจ็บไหม มันเพียงส่องให้เห็นสิ่งที่ข้าซ่อนไว้ในใจ หมาขาวและหมาดำเห่าหอนใต้แสงเดียวกัน ความกลัวและความกล้าล้วนอยู่ในใจของข้า เงาสะท้อนผืนน้ำตรงหน้า เห็นดวงตาที่หลบซ่อนความกลัวเอาไว้ ความทรงจำเก่าๆลอยขึ้นมาเหมือนคลื่นซัดสาด มีบางเรื่องที่ข้าไม่อยากจำ แต่ในวันนี้ข้าจะไม่หนีมันอีกแล้ว เมื่อข้าปล่อยวางและน้อมรับมันด้วยความเข้าใจ วินาทีนั้นข้าจึงรู้ว่า หัวใจที่รู้จักการให้อภัย คือหัวใจที่ได้รับอิสระแล้ว The Sun พระอาทิตย์ ในวันที่แสงอาทิตย์แตะผิวโลก ข้ามองเห็นเงาของข้าค่อยๆจางหาย เมื่อแสงละมุนค่อยๆจางไป มีเด็กชายคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ใหญ่ พี่ม้าสีขาวผู้สง่างามตัวนั้นค่อยๆเดินมาหาข้าอย่างอ่อนโยน ไม่ได้มาเพื่อพาข้าขี่หนี หากแต่พาข้ากลับเข้าสู่แสง ข้ามีความสุขยิ่งนัก หัวเราะกับมันอย่างเบิกบาน หัวใจของข้ากลับสู่อิสระอีกครั้ง วินาทีนั้นข้าจึงเข้าใจ แสงไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่มันอยู่ในใจของคนที่เลือกมองโลกด้วยความหวัง เมื่อเรากลับมายิ้มให้กับชีวิต โลกทั้งใบก็จะเริ่มยิ้มตอบกลับทันใด นับจากนี้ข้าไม่กลัวเงาตัวเองอีกต่อไปแล้ว เพราะข้าคือแสงอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงให้หัวใจของโลก กลับมาเบ่งบานอีกครั้ง Judgment ไพ่แห่งการตื่นรู้ เสียงเรียกจากฟ้าไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากหัวใจของข้าเอง ในยามที่ข้าจมอยู่กับอดีต ความจริงบางอย่างเหนี่ยวรั้ง บีบคั้นข้าเอาไว้ บางสิ่งหมุนวน ข้าจมอยู่กับความไม่แน่ใจ ในความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้าทำดีที่สุดแล้ว นั่นคือเสียงของข้าเอง มันไม่ใช่คำพิพากษา แต่คือเสียงที่คอยปลุกตื่นหัวใจของข้า วิญญาณที่หลับไหล เริ่มตื่นขึ้นทีละดวงทีละดวง ทุกชีวิตต่างตื่นขึ้นจากเถ้าถ่านพวกเขาเอง จวบจนถึงปลายทางของชีวิต ข้าจึงได้เข้าใจ ว่าการให้อภัย มันไม่ได้เริ่มจากคนอื่น แต่มันเริ่มจากหัวใจของข้าเอง ข้ารู้แล้ว การตื่นไม่ใช่การกลับไปหาอดีต แต่คือการยืนอยู่ในปัจจุบัน ด้วยใจที่ปลดปล่อยแล้ว อย่างแท้จริง The World โลกแห่งความสมบูรณ์ เมื่อข้าเดินมาถึงจุดนี้ โลกไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากไปเท่าไหร่ แต่หัวใจของข้ากลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เส้นทางที่เคยยากลำบาก บาดแผลที่ทำให้ร้องไห้ สิ่งเหล่านี้กลับทำให้ข้าเติบโตขึ้น ข้าหยุดวิ่งไล่ตามใคร กลับมาสนใจลมหายใจของตัวเอง สุดท้ายแล้วข้าจึงได้เรียนรู้ ว่าสิ่งที่ข้าตามหามาตลอด แท้จริงแล้วมันอยู่ที่ตัวข้าเองมาตั้งแต่ต้น วันนี้ข้ายืนอยู่ใจกลางของโลก ด้วยหัวใจที่สมบูรณ์แล้ว มันไม่ใช่เพราะทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นเพราะข้ายอมรับและเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบนั้น เมื่อข้าก้าวผ่านประตูแห่งวงกลมนี้ เรื่องราวบทใหม่ของชีวิตก็จะได้เริ่มต้น ด้วยใจที่อ่อนโยน แข็งแรง และเป็นอิสระอีกครั้ง